เจ้าคงล้มเหลวในการปรับระดับเสถียรภาพระหว่างที่กำลังอยู่ในระดับก่อตั้งรากฐาน ซึ่งทำให้พลังดวงจิตของเจ้าพลุกพล่านอาละวาดไปทั่วร่าง เป็นเหตุให้เส้นลมปราณของเจ้าเปลี่ยนรูปร่าง และทำให้กลายเป็นกายาไร้ค่า นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมร่างเจ้าถึงมีร่างกายที่แข็งแกร่งเพียงนี้ ล้มเหลวที่ว่าระดับก่อตั้งนี่หมายความว่าชายผู้นี้จะไม่สามารถบ่มเพาะได้อีกแล้วงั้นเหรอ นี่คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดสำหรับผู้ฝึกตนเลยนะ ช่างเป็นคนที่น่าสงสารยิ่งนัก พระพื้นฐานกายาไร้ค่างั้นเหรอ ร่างกายพิเศษไม่สมประกอบงั้นเหรอ นางวิเคราะห์ร่างกายของข้ามาครึ่งท่อน วันเพียงแค่จะหาชื่อเล่นข้าเนี่ยนะ นี่คือกายาที่ฝึกฝนอยู่ใต้พิภพเพลิงโลกัน นับครั้งไม่ถ้วน มันจะเป็นเรื่องปกติที่เจ้าไม่สามารถวิเคราะห์ร่างกายของข้าได้ถูกต้อง คนผู้นี้ดูเหมือนถูกทารุณกรรมมาแล้วก็ผอมแห้งมากด้วย ดูเหมือนว่าเขาจะผ่านอะไรมามากมาย หลังจากที่เขาล้มเหลวในการเข้าสู่ระดับก่อสร้างรากฐาน และเริ่มเร่ร่อนไปทั่วทุกหนแห่ง ข้าสงสัยว่าเขาจะต้องเผชิญกับสายตาที่โหดร้ายของผู้คนมากมายขนาดไหนกัน เอาละ อย่ายืนอยู่ที่นี่อีกเลย ตามข้ามาไปที่หุบเขาของป้า เพื่อที่จะไปเปลี่ยนชุดของเจ้าก่อน แล้วค่อยหาอะไรกิน เฮ้อ นี่เจ้าเป็นคนแบบไหนกันเนี่ย แม่นางน้อยผู้นี้ก็มีจิตใจดีเหมือนกันฮะ แต่วันนี้ป้าข้ามีประชุม พอเจ้าไปถึงที่นั่นก็อย่าทำให้เกิดเสียงดังละ มั่นใจได้เลย ข้าจะไม่สร้างปัญหาให้กับเจ้าแน่นอน คฤหาสน์ชั้นหนึ่งในหุบเขา ตามที่แม่นางน้อยนั่นพูด พวกเขากำลังจัดงานบรรเลงเพลงที่ยิ่งใหญ่ขึ้น ที่นี่จะมีปรมาจารย์นักดนตรีที่ชื่อว่าเหวินจู จะมาบรรเลงเพลงหนึ่งในบทเพลงของข้าสลมพัดผ่านขุนเขาใหญ่ ข้ามีคิดเลยว่าหลังจากผ่านไปเนิ่นนานหลายปี บทเพลงที่ข้าทำขึ้นมาเล่นๆ จะได้รับความเคารพนับถือจากผู้คนมากมายเช่นนี้ ดีเหมือนกัน ไปดูดีกว่าว่าคนผู้นั้นจะบรรเลงเพลงของข้าได้ดีแค่ไหนกัน หือ เสียงของกู่เฉินงั้นเหรอ อะข้าเล่นผิดอีกแล้วเหรอเนี่ย ข้าต้องเล่นในส่วนนี้ไปเรื่อยๆ พยายามดึงมันเบาๆ แล้วปล่อย ค่อยสลับนิ้วของเจ้าในทีละส่วนนี้ ฮะ นั่นใครนะ ข้าเป็นใคร นั่นไม่สำคัญ ข้าแค่เดินผ่านมาเท่านั้น ข้าได้ยินเสียงของกูเฉินของเจ้า แต่ที่ไกลๆ ก็เลยมาที่นี่ เพื่อชี้แนะเจ้าสักหน่อย แต่ในตำราไม่ได้บอกว่าต้องเล่นแบบนี้เลยนะ เจ้าเป็นอาจารย์สอนดนตรีจากที่ไหนงั้นหรือ เปล่าหรอก และนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่ตำราได้บอกไว้ แต่บางครั้งเราก็จำเป็นต้องด้นสดนะ เชอะ หากเจ้าไม่ใช่อาจารย์สอนดนตรี ก็อย่าได้พูดจาพล่อยๆเกี่ยวกับตำราดนตรีสิยะ ถ้าอย่างนั้นทำไมเจ้าไม่ลองเล่นให้ข้าดูล่ะ นี่มัน เอาละ ถ้างั้นก็ ตอนนี้ข้าก็เบื่อๆอยู่พอดีเล่นกับนางหน่อยก่อนแล้วกัน ถ้างั้นเจ้าอยากให้ข้าเล่นเพลงอะไรดีล่ะ เอาละ เอาเป็นเพลง ดอกไม้ที่ร่วงหล่นจากดวงใจของน้องซูหมิง หรือไม่ก็หมู่เมฆาล่องลอยของจือจุนเป็นไง ซูหมิงน่าจะเป็นนักดนตรีหน้าใหม่ ข้าไม่เคยได้ยินเพลงของนางมาก่อนเลย ข้าต้องขอโทษเจ้าจริงๆข้ารู้จักแต่เพลงค่อนข้างเก่าแก่มากๆ อย่างเช่น บทเพลงของบรรพบุรุษอสูร ไม่ก็บทเพลงของสื่อหมาชิงคง นี่เจ้าไม่รู้ว่าน้องซูหมิงคือใครงั้นเหรอ